สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยู่กับผมอีกเช่นเคยในรายการตั้มแวะมาคุยครับวันนี้จะมาชวนคุณสาวๆแฟนรายการตั้มแวะมาคุยไปเลือกซื้อของขวัญให้กับ คุณผู้ชายนะครับจะเป็นเพื่อนก็ได้คู่ครองคนรักก็ดีหรือจะเป็นคนในครอบครัวนะฮะได้หมดสำหรับคุณผู้ชายคุณจะไปเลือกของขวัญประเภทไหนให้กับคุณผู้ชายคนใกล้ตัวคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้เอาข้อมูลมาฝากกันทีนี้เวลาไปเลือกของขวัญจะได้ไม่ต้องใช้ความคิดเยอะละมี guideline แนวทางแล้วว่าเราจะเลือกของขวัญประเภทไหนให้กับคุณผู้ชายคนใกล้ตัวของเราตามราศีปีเกิดนะครับเริ่มจากชาวราศีเมษก่อนหนุ่มราศีเมษเขาบอกว่าของขวัญที่เขาชอบมากต้องดูตื่นเต้นนะครับต้องดูตื่นเต้นแล้วก็ที่สำคัญอาจจะเป็นของขวัญที่เป็น handmade ก็ได้นะทำยากๆนิดนึงมันดูลักษณะแบบท้าทายตัวเองดีนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับนะคุณผู้ชายกลุ่มราศีนี้เขาชอบประเภทพวกเครื่องหอมนะครับโลชั่นทาผิวก็ได้น้ำหอมก็ดีนะครับหรือจะเป็นพวกเครื่องประทินผิวที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายพวกอโรมาต่างๆเนี่ยได้หมดนะครับเพราะว่าเขาชอบการผ่อนคลายแล้วก็ชอบพวกความหอม แล้วก็มาชาวราศีเมถุนนะครับหนุ่มๆกลุ่มนี้ของขวัญที่เหมาะกับเขานะครับเป็นประเภทพวก การสร้างอะไรที่เป็นการเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นที่ว่าง่ายๆว่าเขาคาดเดาไม่ได้ว่าเราจะให้อะไรเขามันรู้สึกตื่นเต้นนะครับอย่างเช่นพวก ตุ๊กตาที่เป็นโมเดลต่างๆก็ได้หรือว่าของสะสมอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับที่รู้สึกแปลกๆนิดนึง แล้วก็มาคุณผู้ชายชาวราศีกรกฎนะครับเราควรเลือกของขวัญประเภทที่เป็นการ์ดก็ได้นะครับที่หารูปเขามาแปะเอามาแต่งนะครับแล้วก็มีข้อความที่น่าประทับใจให้เขาสักใบหนึ่งรับรองว่ายิ้มไม่หุบปลื้มใจอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็มาหนุ่มๆชาวราศีสิงห์ล่ะเขาบอกว่าของขวัญสำหรับหนุ่มๆกลุ่มนี้ไม่ต้องแพงเวอร์ไม่ต้องไปหาอะไรที่มันแพงนักหนานะครับขอเป็นอะไรก็ได้ที่คนให้ใส่ใจแล้วก็เลือกที่จะให้เขาพอแกะออกมาแล้วทำให้คนรอบข้างรู้สึกอิจฉา เป็นไงฮะไม่ยากเนาะแล้วก็มาหนุ่มๆราศีกันนะเขาบอกว่าประเภทพวกเครื่องเขียนได้นะเครื่องเขียนหรือจะเป็นพวก สมุดโน้ตอะไรที่มันดูแปลกๆตานะครับหรือว่าจะเป็นพวก ข้อความตัวอะไรหนังสืออะไรก็ได้ที่เอามาติดแล้วดูเป็นพิเศษได้หมดนะครับเขาจะชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกกลุ่มเครื่องเขียนเนี่ยได้หมดเลยนะฮะเขาจะประทับใจมากต่อมาหนุ่มๆชาวราศีตุลคุณผู้หญิงจ๋าควรจะไปหาของจำเป็นประเภทเกี่ยวกับ สิ่งของอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องมีราคาแต่ต้องเซอร์ไพรส์ด้วยการพาเขาไปดินเนอร์หรือกินข้าวใต้แสงเทียนนี่เขาจะชอบมากนะครับและที่สำคัญไม่จำเป็นต้องแพงเวอร์นะขอให้ได้ไป2คนแล้วมีความโรแมนติกและให้รู้ว่าเอ้ยใส่ใจเขาพาเขาไปทานข้าวนอกบ้านไปกินข้าวใต้แสงเทียน รับรองว่าแจ๋วเลยครับมาหนุ่มๆชาวราศีพิจิกบ้างนะครับของขวัญที่สำหรับให้เขาได้แล้วเขาชอบเลยก็คือประเภทพวกเครื่องประดับนะครับสร้อยคอนะครับแหวนที่จะสลักชื่อเขาสักนิดนึงก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวกจี้ที่เป็นสัญลักษณ์ชื่อย่อของเขาได้หมดนะฮะหนุ่มๆกลุ่มนี้ชอบมากแล้วก็ คุณผู้ชายชาวราศีธนูนะครับอยากได้ของขวัญแบบไหนดีรู้ไหมประเภทที่เกี่ยวกับเรื่องของการเซอร์ไพรส์พาไปท่องเที่ยวนะครับเพราะชาวราศีธนูเขาชอบการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับลักษณะที่แบบได้มีการทริปออกท่องเที่ยวเนี่ยเขาชอบของไม่ต้องขอให้ฉันได้เที่ยวฉันโอเคแล้วนะฮะ แล้วก็มากลุ่มต่อมานะครับก็คือคุณผู้ชายเกิดราศีมังกรนะกลุ่มนี้เขาบอกว่าเป็นหนุ่มๆที่ชอบของขวัญประเภทที่แบบกระเป๋านะครับก็นาฬิกาหรือว่าพวกสร้อยข้อมือหรือว่า กระเป๋าถืออะไรพวกนี้ได้หมดของที่ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูดีมีคลาสนิดนึงนะครับแต่อาจจะไม่ต้องแพงมากนะขอให้คำว่าดูดีคำว่าดูดีไม่จำเป็นต้องแบรนด์เนมหรือมียี่ห้อนะฮะหนุ่มๆชาวราศีมังกรเขาชอบแบบนี้นะครับไปกันที่คุณผู้ชายราศีกุมบ้างเขาชอบของขวัญประเภทไหนครับเกี่ยวกับเรื่องพวกเครื่องเขียนนะครับพวกไดอารี่สมุดบันทึกต่างๆนะครับหรือว่าเป็นปากกาดินสอได้หมดนะฮะเพราะว่าเป็นความทรงจำเขาหยิบมาใช้ปั๊บเขาจะนึกถึงคนที่ให้ทันทีเลยนะครับอันนี้เขาจะปลื้มมากสุดท้ายหนุ่มๆชาวราศีมีนคุณผู้ชายกลุ่มนี้นะครับชอบของขวัญประเภทไหนรู้ไหมครับคือของขวัญประเภทที่เป็นงาน Unlimited มีชิ้นเดียวทำอันเดียวนะครับอะไรที่มีอันเดียวชิ้นเดียวเนี่ยเขาชอบปลื้มมากเลยรับรองเก็บไว้จนโอ้เป็นจนแบบลืมกันไปเลยว่าไงว่าฉันเคยได้ของแบบนี้มาหรือเปล่านะครับดังนั้นของขวัญจะเป็นกลุ่มแบบนี้สำหรับชาวราศีมีนทีนี้คุณผู้ชมสาวๆทั้งหลายอยากจะเลือกของขวัญให้แฟนคนรักคู่ครองหรือว่าเพื่อนผู้ชายใกล้ตัวเราเนี่ยตามนี้ได้เลยเป็นไกด์ไลน์ได้จะได้เลือกไม่ยากนะครับของขวัญนั้นให้ในโอกาสพิเศษเมื่อให้แล้วคนรับเขาจะปลื้มใจแล้วรู้สึกว่าเรานั้นจริงใจให้กับตัวเขาด้วยนะฮะอันนี้ไม่ยากทริคง่ายๆเกี่ยวกับการเลือกของขวัญให้กับคุณผู้ชายคนใกล้ตัวเรานะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์และกดแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้กันเยอะๆไว้เจอกันคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ